สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ อันนี้คือมะพร้าวของแม่ดานะคะแม่ดาจะเอาไปให้ยายอุ่นนะคะทำขนมนะคะ นี่นะคะมะพร้าวทำขนมนะคะเอาไปให้ยายอุ่นทำขนมนะคะ เดี๋ยวแม่ดาเอาไปส่งให้ก่อนนะคะไม่รู้ว่ายายอุ่นจะอยู่ไหมเนาะนี่ มะพร้าวตั้งแต่ทนายเหมา20 ลูกวันนั้นนะคะแม่ดาก็ได้แบ่งไว้ให้ยายอุ่น4 ลูกนะคะ สวัสดีค่ะนี่นะคะนี่หมอหนุ่มได้กล่องอะไรเนาะนี่
ช่องเลิฟเลิฟเอาทุเรียนมาให้ยาชิ
อ๋อช่อง
ยานกยานก
ยานกยานกช่องเลิฟๆเอาทุเรียนมาให้ย่าสิ อ้าวแล้วทุเรียนอะไรทำไมมีแต่กล่องอะคะ
เหลือลูกเดียว
อ๋อ
<laughs> แบบไม่ได้ใหญ่โตเลย
โอ้ยเห็นแบกกล่องซะใหญ่คิดว่า นี่นะคะมันมืดค่ะกล้องแม่ดาไม่มีไฟนะคะ ทุเรียนกล่องใหญ่มากค่ะ หมอหนุ่มอุตส่าห์แบกมานะคะแต่ทุเรียนแม่ดาก็คิดว่าเป็นทุเรียนกวนนะคะเห็นแบกกล่อง ไม่หนักนะคะแต่ที่ไหนได้เหลืออยู่1 ลูกนะคะ ไปค่ะ เอามะพร้าวมาให้ยายอุ่น ถึงบ้านแล้วนะคะนี่ ยายอุ่นก็นั่งอยู่ทำอะไรเนาะ สวัสดีค่ะยายอุ่นกินข้าวแลงแล้วบ่
ยำแพ้กินได้ได้ผู้หรือมา
บ่ ค่อยเอามะพร้าวมาให้เจ้าเอ็ดขนม
ขนมอันนั้นบอกขนมมองบอก
นี่ค่ะมะพร้าวทำขนมนะคะเอามาให้ยายอุ่น
โอ้เออ
เพราะว่าคุณทนายเหมาตั้งแต่วันนั้นน่ะ400 บาทแล้วแม่ดาเหลือไว้แต่ไม่ได้เวลาเอามาเฮ้อ
บ่ โอ้ยอันบัดห่อข้าวมีเนาะโหยมันละมีเหนาบ่เนาะ
จ้า เอาใส่ตู้เย็นไว้ก็ได้ค่ะ
น้ำรันแล้วไม่เหนาน่ะมันเนาะ
อันนี้ค่อยเลาะเมื่อกี้นี้อันนี้นะ
อ้าวสวัสดีค่ะสองห้องอัน แม่ดาบ่
จ้าแม่ดากกอก
เออแม่ดาโกโก้เด้อเพิ่นเอามะพร้าวมาเฮอก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณคุณทนายเพิ่นนำ
เออมี เออขอบคุณอันคุณทนายเนาะ
จ้า
เออมีความสุขความเจริญเด้อสุขกาพลาใจเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อไปหาเงินได้มือกำหาคำได้มือกอบหอบกินหอบทานนอนหลับเพื่อจะได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีโสดโทษหายไม่เฮามาผ่านม่านหายไม่เฮามาเบียดเด้อ นอนรับได้เงินพันนอนฝันได้เงินล้านชาติชูท่านเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวัน เจ้าคิดต่อน้ำก็ให้น้ำไหลน่องคิดต่อทองก็ทองไหลยูคิดต่อเงินคำแก้วให้หลั่งไหลเข้ามายูเข้ามาสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อจะไปทางน้ำเพื่อได้ผู้ซอยเฮอไปทางดงผู้พี่เฮงข้างไปกลางบ้านผู้ใต้ตาน้ำผู้รักขอเฮอผู้เบอขอปั่นไปมีท่านเฮอมาส่งมายืนเด้อคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองพกเงินหมื่นเฮออยู่ในบ้านพกเงินล้านเฮออยู่กับตูเด้อมือมังซ้ายเฮอกำมามือมังขวาเฮอกำไว้เด้อเงินทองของใจอาสาธุโมทนาเนาะสงของแม่ดากุโกะเด้อกะ กดไลค์กดแชร์เฮอเด้อ กดไลค์กดแชร์ซับตะไคร้เฮอเด้อ
สาธุไว้เลยล่ะ
อ๋อเรื่อยๆเนาะ
แม่ดานี่ก็เป็นลูกหลานยายอุ่นนี่แหละเนาะ
เออ เออ อันนี้ก็แม่ดาก็เป็นลูกหลานของยายอุ่นเด้อยายอุ่นขอฝะสองเฮอเด้อ สอง
ขอบคุณค่ะ
ฝะสองของแม่ดา แม่ดาโกโก้เนาะก็เป็นลูกเป็นหลานของยายอุ่นนี่ละ
ค่ะ
เออเนาะเฮ้ย
อืมจ้ะ
บัด อันนี้นะมัน พอดีเป็นอันนั้นเนาะ
ค่ะ
พอดีละอันละเอียดอันเข้าลงบ่อื้อ
จ้าพอดีอันเอาขูดตัวนี้เลยเด้อเชิญอันนี้
อืม
ตัวค่อยเลาะใหม่ๆนี่นะ
เออเออ
แต่มันยังไม่ได้แก่ดอกมันก็พอดีอันเฮาขูดเอามือขูดน่ะนะ
อืม เนาะเอาอันนั้นพูดเอาเนาะ
เอาเล็กขูดที่ขูดมือน่ะมันยังเป็นเส้นน่ะยาย
อืม ได้อยู่กับเอาคูดหน่อไม้จักมันยังอยู่บ่
จ้านั่นล่ะ
อืม
แล้วเจ้าก็เอาเสื้อตู้เย็นไว้บัดเฮาห่อข้าว
มิเซอร์ก็ได้นะมาเห็นมันมีเตะนะไม่หนาวดอก
อืม
เออเห็นมันมีเตะนะ
นี่ค่ะก็เอามาให้ยายเนาะยายชอบทำบุญใส่บาตรเนาะ ขนาดแม่ข้อยน่ะย่างเป้งเป๊ะเป้งเป๊ะอยู่กับเราก็อย่าซื่อเท่าใดบาทน่ะ
จ้า อืม เออยึดโชว์ขับเคยเอ็ดมาแต่น้อยแต่เอ๊ะบึกดำบันแต่พ่อแม่พาขึ้นผู้ผาเอ๊ะ
เรา เนาะ
เออกันนะ แล้วเฮาก็ทำไปเลยๆอยู่นี่นะเนาะ จักบุญนั้นอยู่ซื่อบุญนั้นมีเจ็บมีไข้ก็ <coughs> เว้าบุญเฮาแล้วหาเจ็บอยู่อันเจ็บแขงเจ็บหานี่
ค่ะ ค่ะ
เออ
ธรรมดาเนาะ
เพอโรคคัดโรคขีนี่ธรรมดามัน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเห็นพระมาผ่านมาหน้าบ้านผัดอย่าซื่อเนาะ
เอออย่าสู้ไม่ได้คาดชักมือละ
นั่นล่ะ
เห็นคาดผัดผลก็ยืนหลิวหาอยู่ได้
อืม แม่น
เออ
ค่อยน่ะบางเทื่อน่ะนึ่งข้าวมีทันสุกน่ะค่อยแล้วอยู่ลักลีเห็นพระมา
เออ มันก็หลิวหาได้ เห็นเขามีออกไปกัน
อืมเพิ่นก็คิดว่าย้านเรามีทันนั่นนะเนาะ
เออเพิ่นก็คิดว่าย่านเฮาเป็นหันเป็นนี่เนาะ
อืม
ตอนอัน เป็นวินอันแต่ปางนั้นเชื่อแม่ลูกเชื่อบาทเนี่ย คนละไม่เห็นแล้วยืนท่าแล้วเขาว่าเราเป็นวินแล้วลุกไม่ได้ว่ะ
ค่ะ
อืม
พระเพิ่นมาบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านนี่เหรอวะ
เออไปหนังท่าอยู่นกกระถม
อ๋อ อ๋อค่ะ
เอ็ดกระถมแล้วก็เอ็ดผือเอ็ดไว้อันหนังเสือบาท
แม่นเนาะเราก็นั่งรอท่าซื้อบาตร
โอ้ ครับฝนตกจากมาเนี่ย อันปีที่แล้วมาไม่ได้กระถมอยู่เลยแค่ฝนออกไปจากเขาเอ้ย
ค่ะ
เดะจันสมบัติว่ายายอุ่นคันโหมเจ้าก็บ่ได้บ่โอ้ยกระโทนครั้งแล้วล่ะจักอันลูกมือบางลูกละครั้ง คำยางกระสับขาสี่ขาแล้ว
แล้วอันกินข้าวแลงแล้วบ่มื้อนี้นะ
ยังแค่กินว่าเรากินเก่งหน่อไม้
โอ
ไปหาหน่อไม้อันเดอร์ล็อกเพิ่นบักกล้องนี่ได้พอดีหม้อแกงน้อยนึง
้ ไปหาเองบ่
เออ
โอ้ยข้อยก็แกงหน่อไม้มื้อนี้ก็ลืมเอามาให้เจ้าเนาะตอนเที่ยงนั่นเนาะ
ก็จะโดเขาก็เก่งอยู่เลยกินจนว่าพอเดียวกินแล้ว
นั่นล่ะ
มาแต่ลำบ่ล่ะ
แบ่งให้เขาอีติ่งแน่
จ้า เฮ้ยค่อยมาขออันยานางเจ้าเด้อปลาเด้อมื้อเที่ยงนี่น่ะ
โอ้ฮิบา
เออได้ยินอยู่ค่ะไม่ได้กิน
เวลายานางงามจนว่า
เอาโลด
เขาไม่เห็นเธอ
เออเอาโลดอย่านาง
นั่นล่ะ
ไม่ได้เบิ่งกระตูว่าเอารถแล้วเดี๋ยวป้าอย่านางมันอยู่หันว่ะ
เออเอาโลดอย่านาง
โต๊ะเรามาขอมึงเห็นนี่
นั่นล่ะ จ้ามาขอแล้วแกงแล้วพอดีอัน FC ค่อยว่า หมดก็อย่างนี้น่ะหน่อไม้ค่อย100แหละ FC ละเหมาเฮ้อเหมาแล้วเฮ้อแก้งเฮ้อสู้เดี๋ยวกินหั้นนะ
โอ เออแกงสู้ได้กินนะฮันเนาะ
จ้าค่อยก็เลย
อืม
FC อันคุณบุญญาภาดอกเพิ่นเฮ้อเหมาเฮ้อ
เออ
เพิ่นเหมาเฮ้อเพิ่นอีดูแหละเหมามะนาว100กับหน่อไม้100
อืมแม่น
แล้วค่อยก็แกงแล้วก็พาเด็กกินแล้วเขาลืมว่าเอามาให้เจ้า
เฮาก็ได้ฉะนั้นละได้ขายไปฉะนั้นล่ะเนาะ
จ้า
อืม
แล้วอันเป็นเรื่องยาเจ้าน่ะแล้วหรือบ่
โจโจ
ยาเขาเจ้าน่ะ
<laughs> มีทันได้คงเด้อ หัวได้เลย
และน้ำได้แล้วบ่น้ำน่ะ
น้ำจังแล้วฝนตกมื้อคืนนี้ก็ว่านนี่นะ
เนาะ
เออ มันไม่ได้เอ็ดห้องน้ำลงมามันก็ไม่ได้ล่ะแม่สุดาเอ้ย
เห็นมัน เจ้าก็เอ็ดห้องน้ำลงมาล่ะ
เออเขาย่ากักโตก่อนเขากักโตโทนยัง
จ้า
โทนยังเขาขับไปเบิ่งเลยเขาซื้อโทมาซื้อ
แม่น
อืม
เบน
กินเพนแล้วกินต้มไก่บ่นี่พัด
ต้มเลือดจะกิน
เพราะว่ามาฝากเจ้าน่ะยังอยู่อยู่บ่
แล้ว โอ้ยไปซื้อน้ำแม่การตัวจะได้เอามาเกะบ่เอาแม่ไม่ได้เพื่อเกะ
มีก็เลยว่าเจ้าขายมาฝากอยู่แล้วค่อยจะซื้อ
มี เอามาเกะแม่ก็ละเอาเฮอ
อย่าดอกอย่าดอก
ไม่ได้เพื่ออัน กิน ถ้าไม่หอมได้เฮ้ย
อย่าดอกป้าไว้หั่นละไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
หามือแน่
ฮะไม่เอาบ่
ไม่ต้องละจ้าขอบคุณหลายๆเอาไว้แกง
พอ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 
จักเก่งซื้อผู้รู้ไม่ได้อันเก่ง
อัน
เอาหลายโพด
ของข้อยก็น้ำหาก็ได้ของข้อยก็
บ่
อืมโอ้ยสุข้อยก็กินแกงหน่อไม้แซ่บจนว่า
อืม จนฝันได้กินคืนนี้ละอ้าเที่ยงคืนแล้วยกกินข้าวแล้ว ฝันว่าไปหาหน่อไม้มาเก่งเลยโอ้ยเบิ่งมื้ออื่นเช้าก่อนเราไปหาก่อนว่ะ
ได้แฮวยำอยู่บ่
ได้อยู่ไหน
แหน่
พอได้ยำอยู่
ข้อยน่ะขนาดข้อยเป็นรุ่นหลานรุ่นเหลนแล้วก็ยังบ่ได้ฮอดแฮวอยู่นี่นะ
อืม นั่นละ ไม่ได้แหวยำเนาะ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อ
อืม อืมอ้าว ขอขอบคุณเด้อที่เอามาอันพามาเฮอกะยายก็ขอบคุณหลายๆ
ค่ะ จ้า จ้าๆๆ
เออหังเฮอมีเฮอ
เฮ้ยต้มไก่มาเถอะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ